แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม
Roblox ครับจะมาเล่น map Blue Lock เพราะว่ามีพี่พี่ท้าหนึ่ง วี หนึ่งน้องแบทมานะครับ เข้าคิวกันเต็มเลยมาไปเราจะเล่นให้แค่คนละสิบนาที วันนี้เล่น
ด่านเดียว รอบเดียว
สิบนาที
รอบเดียว
ไม่รู้ว่าว่ากี่รอบอะ
เอารอบเดียว
มา เร็ว
ไม่เอาสิบสามนาทีนะรอบที่เมื่อกี้ได้สิบสามนาที
แบทมาดิเร็ว
เมื่อกี้ได้สิบสามนาทีหนูเอาวันนี้รอบนี้เอาสิบนาทีนะ
พี่เขาให้เริ่มก่อนเลย เอาไม่เข้า <laughs> ไม่เล่น แบทมาเร็วๆสิครับ
อยากลองให้มันมีเล่นบูล็อกมากเลยมันไม่เคย
ไม่เอามันมีไม่เล่นมันมีเล่น เอฟ ซี Mobile ก็พอแล้ว มาเร็วๆสิ พี่เขาจะเตะเข้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวมาว่ามีอีก มาเร็วๆครับ เอาเร็วๆเร็วเดี๋ยวได้บอล เอ้า มาเร็วๆได้บอลแล้ว มายิงเมื่อกี้มามีได้ยิงก็ยิงไม่เข้า
อันตีมาแล้วไม่กดอันตี
ไม่เป็น
聞いてる、潔。
ทำเลยทำไม่เป็น พูดไปด้วยครับ
四角オフザボール。
เอาตอนที่หนูเปิดอันตีไปลงช็อตด้วยได้ไหม
おい、
ตอนที่หนูเปิดอันตี
ตัดให้ไป
潔。
ไปลงช็อต
เดี๋ยวไปตัดให้ จะกดดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอันนี้บ้านหนูหนูจะหนูหนูจะเออโอ้หนูมาผิดฝั่งอะตอนแรกถูกเอาไปใส่เพลงเท่ๆนะใส่เพลงตื้อตื้อตื้อเอตื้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 อเดี๋ยวหนูเลือกเพลงให้ได้ไหมตอนละตอนตอนเดี๋ยวหนูเป็นคนเลือกเพลงได้ไหม
หา
เดี๋ยวหนูเลือกเพลงได้ไหมเข้าโกขอเป็นคนเลือกเพลงได้ไหม
ไม่เคย
แล้วขอเป็นคนตัดต่ออันเองได้ไหมครับ
ไม่เคยนำแล้วเหรอ
ทำแล้วนำหนึ่งเอาไม่เข้าไม่เข้าบอกอะไรเปิดคลิปยัง
เปิดไปแล้วครับเข้าอีกแล้วเหรอยังนะมัวแต่เต้นแต่ก็โดนหรอก
ไม่โดนหรอกก็หนูเหนียว
ใครเป็นโกให้ เอ ไอ
เอ ไอ
ครับ
ครับ
มานั่งคือนั่งเล่นดีๆได้พูดไหนไปไปเต้นพี่เขายืนข้างหลังนะเต้น
เอาไปลงช็อตหน่อย
โอเคเขาบอกว่าอะไร เปิดคลิปยังครับ เปิดแล้วครับ บอกก่อน
เปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับไอ้หนูแอบ แอบทำเป็นเล่นแล้วก็แอบแย่งบอลตอนพี่มาคุยกันคุย ดี ดี อ้าว บอลอยู่ที่หนูไม่ใช่เหรอหนูต้องเป็นคนเปิดอาตีไม่ใช่เหรอ บอลมันอยู่ที่หนู หนูเล่นเล่นอย่างเดียวนะเป็น
พี่เขาจะเล่น นั่งงง
ไม่เอาหนูจะนั่ง
พี่เขาเล่นจริงจังแบทก็เลยได้บอลเอาไปเลย
วิ บอลมาละได้บอลละ
ฝั่งไหน นี่ทำอะไรคืออะไร
โอ้
เรื่อง
พี่เขายังไม่มีบอลในตัวเลยนะเขาได้ไหม โอเคพี่เขาไม่ให้บอลหนูจะมาเต้น พี่เขาไม่ให้บอลหนูเต้นเหมือนกัน ทำไมไม่เล่นอ่ะ อุ๊ยอันนี้แหละ
ฮะ
ดูแกดูเซ
แล้วพี่เขาพูดว่าอะไร
นี่ไงหนูหนูจะแกล้งพี่ตอนตอน สามีนามินาทำไมไม่เล่น ชาเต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  อุ๊ยทำไมเนี้ยเทเลย
อะไร มัวแต่เต้นแต่ก็โดน
อ่าหนูโดนหัวทิ่มเลยเนี่ย ดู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 
มัวแต่เต้น คลิปนี้มัวแต่เต้นนะครับทุกคน ใครที่ใครที่ขอหนึ่งหนึ่งทำใจนะ แบทเขาไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะทุกคน เขาเล่นแบบเอาสนุกเอาฮาอย่างเดียวครับ ไปต่อ
เอาปิดโก เขาบอกไม่เหมือนพี่ชิโร่ เขาบอกไม่ไม่เหมือนพี่ชิโร่ ไม่เหมือนพี่ชิโร่แต่ เธอเรียกไม่เหมือนพี่ชิโร่แล้วก็ ก็จริงใจเรียกพี่ชิโร่จริงจังแต่ขั้นสุด เจ็บจริงจริงจริง อีกละเขาบอก นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่
อะไรอะพี่พิมพ์อะไรอะไรอะอะไร
คอมโบคอมโบทำคอมโบ
พี่เขาพิมพ์มาว่าอะไร
แล้วคอมโบตัวละครกะ คอมโบตัวละคร เขาบอกว่าเล่นอยู่เหรอครับ เอ้า ไม่ ไม่ อืม ปั๊มก็ไม่ได้ หนูเคยชนะตังค์ไม่ปั๊มขึ้นเลย ไม่รู้ทำไมเกมโกงเขาไม่ให้ตังค์หนูเลย ไม่ได้สุ่มได้ตังค์ก็ไม่ได้ตังค์ เสร็จยังแล้ว เขาบอก
บอกเสร็จแล้วครับกำลังจะปิดคลิป
โนยังไม่เสร็จมันยังไม่ถึงสิบนาทีเลย
อ่ะ ไม่เป็นไร
ไม่
ปิดปิดคลิปไปเลย
หนูยังเล่นอยู่
อยากเล่นก็ไปเล่นเร็ว
การ์ดอะไร พันสองร้อย
ไม่พอจะเล่นก็ไปเล่นก่อนสิเร็ว
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไลค์ ซับ คลาย ดิ่งแชร์เมน
คอมเมนต์ด้วยนะคะ
บุยบุย
บ๊ายบาย
ถ่ายอยู่ใช่ไหม